แต่เราต้องไปเติมบ่อยๆปะเผื่อได้รัดใคร
ถูกโจมตี
นี่โบกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
เรียบร้อยเกมนี้ต้องเป็นนักตีป้อมจริงว่ะเราว่าคนมันฆ่ายากอ่ะตีป้อมยังไงมันก็ไม่หนีแล้ว
Enemy has been defeated. Enemy double kill.
แต่ดอยว่าตัวมันดูจะชนะ Tachi ป่ะถ้าในความคิดดอยเรารู้สึกว่าตัวมันคิวกอนมันรีเลือดได้อะแบบ
ยินดีต้อนรับสู่
ถ้า Tachi ไม่ออกตัดเลือดแล้วก็สบายๆป่ะ
ROV
เคาะไป เดี๋ยวมันก็โดน เราออกเขากันกายภาพแบบนี้
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ต้นเกม เราตีไวมาก่อนเราว่า
Bring me a worthy foe!
เพชรดีเมอร์มันสวยกว่าเพราะอาวีทำเองมันไม่เชิงอ่ะมันดีไซน์มันเอามาทำให้ฟอร์เรนอยู่แล้วไง มันไม่ใช่ดีไซน์ที่เอามาแบบ adapt เพื่อให้เป็นฟอร์เรนมันเป็นแบบมันทำเองเพื่อให้ได้ฟอร์เรนเฉยๆเลเวลของความแบบใส่ใจมันก็คนละแบบกันไม่ใช่กูเสกคีไปตัวหนึ่งนี่หว่า เสียใจว่ะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Under the sea.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
แปลกๆว่ะพี่
ระวังพุ่มไม้ด้วย
<laughs> พี่เวทเขาเลยอะ
บัฟแดงเรายังไม่เกิด
ตัวมันดูเจอ Tachi สบายนะ ในหลายๆความหมาย แต่เราต้องไปเติมบ่อยๆปะเผื่อได้รัดใคร อะไรอย่างเงี้ย
Bring me a worthy foe!
Dragon has been defeated.
Kil'Groth stronger!
วันนี้ลองโดนเล่นโดนด่าช้ำๆจำ เอ๊ะทำไมคีปลาดไม่ได้หรอ เอ๊ะทำไมบางทีได้บางทีไม่ได้วะ แปลกๆวะ มี mechanic อะไรบ้างวะที่ทำให้คีปลาดแล้วได้คีปลาดไม่ได้ เผลอกดสปินวะ อ๋อหรือเราต้องทำ damage ใส่ปะ ใช่ไหม ถ้าเป็น creep ลาเราต้องทำ damage ใส่ไหม เห็นมีคนพูดอยู่เรื่องนี้ โอ้ขอร้อง
Kil'Groth stronger!
กูไปก่อนก็ได้แหม คือถ้ามาตัวเดียวได้อยู่แต่ไม่ใช่มาพร้อมกับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอนดอร์
An ally has been defeated.
สี่ตัว ว่ะ ใช้คำว่า มีตายเถอะ
Under the sea.
กี่แปด stack อยู่แค่ไหน อยู่ไม่ไกล
An enemy has been defeated.
ตรงนี้อยู่ไม่ไกลว่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
เรียบร้อย ไปแล้ว รอดปะวะ ไม่รอด วะ
You have been defeated.
แรงเงินนะทำไมคิวกอแพ้เลนตัวไหนยืนสู้กับเลนก็แพ้หมดอะเลนมันต้องไม่ได้ฟันครับมันจะอ่อนซึ่งตัวคิวกอมันยืนตีอยู่แล้ว
ถูกโจมตี
รองเท้าเกาะเหนียวเลยแล้วก็รองเท้าเกาะแต่เขาฟันเข้าเนื้อเต็มๆเลยเด็ อยากได้ป้อมกลางด้วยได้ปะ
An ally has been defeated.
คนกันเองอะขอได้ปะ
รวมตัว
เป็นหน้าตีมากเลยว่ะเขาไม่อยู่ดิไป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 
รวมตัว
ไปไปไป
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
สวัสดีครับ
Your tower has been destroyed.
ค่ายทหารไอ้แดงแตก
ไปแล้ว
Team has destroyed a tower.
เอาวะ37 stack แล้วกันตีไม่มีอะ
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
มาวะ แตกมา
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เนี่ยเกิดตอนนี้เกิด อันนี้คำนวณแรงลมแล้ว
I'm the captain now.
เนี่ยมาแล้ววะ ขออีกป้อมได้ปะ เลยรวยเลย 3ป้อมนี่คือแบบเกิดบอกเลย คนกันเองอ่ะเดี๋ยวผมทุบป้อมเองไม่ต้องห่วงกัน ตอนนี้กูรับไม่หยุดเลยวะ
An enemy has been defeated.
Under the sea.
เฮ้ยไม่ได้ป้อมอ๋อมันก็ได้ถ้าเราเป็นคนตีใกล้ๆก็ได้เองไหม
Team has destroyed a
ป้อมเลน
An enemy has been defeated.
Dark ของ เราถูกโจมตี
Breakthrough! Your tower has been destroyed.
เกิ ดมองอะไรเกิด
An enemy has been defeated.
ขอป้อมให้ลาผม
An ally has been defeated.
ได้ปะได้ปะได้ 44ดิ
Your team has destroyed a tower.
66 แล้ววะไปวะ ไหลๆวะ เดี๋ยวไม่ต้องไปนะตีป้อมจริงวะเราว่าคนมันฆ่ายากอะ
An enemy has been defeated.
ตีป้อมยังไงมันก็ไม่หนีเรา
An ally has been defeated.
ใครแย่งวะทาจิเหรอ
An enemy has been defeated.
มา
Enemy double kill. Your tower has been destroyed.
เอ๊ะ
Have defeated an enemy.
ทำไร มาเป็นเหยื่อสังเวยให้พี่มา พี่จะได้เกิดแล้วน้องให้โดนพี่สักที
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ใกล้เอ้ยเชี่ย 80แล้ว <laughs> ไหลของจริงเลยตอนนี้ เอาพลังโจมตีไหลมาวะ
Kil'Groth kills!
Slayer has been defeated.
Kil'Groth stronger!
อยากตีป้อมมาดิ จุดไหนกันเอ่ยเอ็นดอไม่โผล่ เอ็นดอแล้วกันบนไหม
Slayer have evolved.
Under the sea.
An ally has been defeated. Enemy double kill.
เขาจับยังไง ไม่ทันดู เฮ้ย เร็วหลงหรือเปล่า ตายหนึ่ง
Ultimate.
ยังไม่จับมัน
An ally has been defeated.
นะ
Spearfishing!
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เหี้ย100 stack ก่อน10 นาทีว่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้ยนั่นมันคุณเห็น8 stack เปล่าน่ะ1,000เดียวไง
Flicker ยังไม่พร้อม
Apex Predator!
ผมมุดไปได้เลยปะวะแบบมุดอ้อมไปได้เลยปะ จะมีใครมีทำอะไรมาผมปะ อันนี้มันหนึ่ง stack ยังไง <laughs> ชาจิ มาดู1 stack อีก1 stack ไม่ใช่ผมอ้อมหลังได้ไงวะเนี่ย
I'm the captain now.
ผมไม่อยากอ้อมหลังเลยมุดกัน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้ย โอ้ย
เลือดเหลือน้อยแล้ว
เฮ้ยควอดคิวมาปะเนี่ย
An ally has been defeated.
เฮ้ยเฮ้ยขอ
Quad kill. An enemy
เหี้ยเกือบแล้ว มันกำลังฟินมากเลยเมื่อกี้มันกำลังฟินมากเลย น้องให้พี่ไม่ได้เหรอเมื่อกี้แบบ พี่กำลังแบบ กายร่างเลยเมื่อกี้
Your team has
เห็นตัวมันโหดวะ
tower.
เอาทำไปเล่นไป
Your team
ป้อมในของเรา
has been defeated. Victory!
หรือมันโหดวะไอ้เหี้ยเอาตรงคือมันก็ไม่ได้แย่นะเอาตรงมันแบบว่าถ้ามุมมันสวยอะจังหวะมันได้ทุบมันก็ได้ทุบนะ ผมเอ็มนะบอกก่อน
From the dark depths I arise!
ให้มันไม่มีมนะ <laughs> ทาจีเลดเกมมาสู้เราไม่ได้แล้ว <laughs> กูตีแบบตีไม่หยุดเลยนะถูกตาตัวไม่เก่งโหดโหดจริงโหดจริงตาถูกตาครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยจะกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะไปคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับวันนี้ผมก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน